ครับผม สวัสดีครับผม หนุ่มนะครับจากแผนกไซน์กราฟิก วันนี้เราจะมา ศึกษาคู่มือวิธีการดูแลคัดแยกสภาพการทำความสะอาดและการจัดเก็บรถ Hand Lift นะครับ ระบบธรรมดาและระบบไฟฟ้า วิธีการคัดแยกสภาพของรถ Hand Lift นะครับ เราแบ่งเป็นสามเกรดนะครับ ตามนี้ ดี พอใช้ แล้วก็ชำรุดนะครับ สภาพดีเนี่ย หนึ่งเราตรวจสอบจากระบบตรวจสอบจากระบบไฟของแบตเตอรี่และไฟเตือนสถานะต่างๆเนี่ยต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ สอง ปุ่ม control และการใช้งาน สามารถใช้งานได้ดีนะครับ สาม สีไม่ถลอก สี่ สภาพของล้อสมบูรณ์ไม่แตกนะครับ ส่วนพอใช้ หนึ่ง สีถลอก สอง ล้อสมบูรณ์ไม่แตก สีถลอกนี้อาจจะถลอกเล็กน้อยนะครับ ถึงปานกลาง สาม มือจับและระบบควบคุมการใช้งานเนี่ยยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ส่วนสภาพของการชำรุดเนี่ยหนึ่งล้อแตกใช้งานไม่ได้ สอง ระบบควบคุมการใช้งานชำรุด สาม ระบบไฟแสดงสถานะต่างๆ ไฟแบตเตอรี่เนี่ยใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็ สี่ อันนี้สลับกันนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร สี่ สี สีอาจจะถลอกยับเยินมากจนรับไม่ได้นะครับ วิธีการทำความสะอาดหลังการใช้งานนะครับ หลังการใช้งานทุกครั้งเนี่ย ให้เราเช็ดทำความสะอาดทุกครั้ง โดยใช้ผ้า service ชุบน้ำบิดหมาดนะครับ เช็ดให้ทั่วคันนะครับ ส่วนการจัดเก็บหลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ให้ตรวจสอบสภาพของอุปกรณ์นะครับ ว่ามีการชำรุดเสียหายหรือไม่นะครับ หากมีก็คัดแยกเลยนะครับ ต้องคัดแยก แล้วก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป แล้วก็เก็บเข้า store นะครับ ส่วน Hand Lift รถไฟฟ้านะครับ เราจะต้องมีการชาร์จไฟทุกครั้งหลังใช้งานนะครับ การบำรุงรักษาเบื้องต้นนะครับ สิ่งที่เกิดอาจอาจจะเกิดขึ้นได้จากการใช้งานนะครับ หนึ่ง สีถลอกไฟแสดงสถานะไม่ติด ปุ่มบังคับใช้งานไม่ได้ แบตเตอรี่ไม่เก็บไฟ หรือล้อแตกนะครับ การแก้ปัญหาเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเป็นสีถลอกเนี่ย ก็ประสานงานกับแผนกที่เกี่ยวข้องคือ โอ พี อี นะครับ ทางช่างเนี่ย เพื่อทำซ่อมแซมสีใหม่นะครับ หากพบอุปกรณ์ชำรุดนะครับ ก็แจ้งทาง โอ พี อี ให้ตรวจสอบก่อนนะครับ หาก โอ พี อี ซ่อมไม่ได้ก็ส่ง ช่างผู้จำผู้ชำนาญการต่อไปในการซ่อมแซม ข้อที่ควรปฏิบัติเลยนะครับของรถ Hand Lift ที่ตัวเป็นไฟฟ้านะครับ ต้องชาร์จแบตเตอรี่ทุกครั้งนะครับ ถ้าสัญญาณไฟ สัญญาณไฟเนี่ยไม่ควรจะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ เพื่อเป็นการยืดการใช้งานของแบตเตอรี่ น้ำหนักที่บรรทุกนะครับ ต้องไม่เกินจากที่กำหนดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม สามนะครับไม่นำอุปกรณ์ชำรุดไปใช้งานนะครับ อันนี้ก็ไม่ควร เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้ พวกนี้คือภาพประกอบนะครับ ภาพประกอบสถานะแบตเตอรี่ สถานะการพร้อมใช้งาน อันนี้คือภาพประกอบสภาพของสภาพ Hand Lift แบบ B นะครับ ตัวนี้ แบบ B ชำรุดแบบ B คือพอใช้นะครับ อันนี้พอใช้อยู่ แบบ C นี่คืออาจจะถลอกปอกเปิกหักล้อแตกเลยนะครับ อันนี้ภาพวิธีการทำความสะอาดนะครับ ภาพสวีชุบน้ำนะครับ มีการจัดเก็บนะครับ มีคำถามไหมครับ ไม่มีนะครับ เงียบกริบเลย สแกน คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็ตอบแบบสอบถามนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
ค่ะโอเค